วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าตีหัวไม้ยังไงให้แม่นยำ3ประเภทที่เราเจอกันบ่อยๆในสนามไดมีอะไรบ้างเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Profolk Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ฟุกจะมาพูดถึงเรื่องการตีหัวไม้ยังไงให้แม่นยำเพราะว่ายังมีนักกอล์ฟอีกหลายคนที่แบบว่าตีพลาดกันค่อนข้างเยอะหัวไม้แบบตี top ตีหลังลูกตีฉึกอะไรเงี้ยวันนี้ฟุกก็เลยจะหยิบยื่น3แบบที่แบบนักกอล์ฟตีหัวไม้พลาดกันบ่อยๆว่ามันมีแบบไหนบ้างแล้วก็จะบอกวิธีแก้ไขว่าเราควรจะทำยังไงบ้างก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Profolk Channel เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เรื่องแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการ set up นะครับมันจะมีหลายๆคนที่ยืน set up หัวไม้แบบเอาลูกกอล์ฟไว้ตรงกลางหรือไม่ก็แบบว่าไว้เท้าซ้ายน้อยเพื่อต้องการจะชดเชยที่แบบตัวเองตี top ตีพลาดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีที่ทำผิดๆกันบ่อยที่เจอกันบ่อยๆในสนามไดนะคือจะยืนอย่างนี้ ดีหลอกมือไปข้างหน้านิดนึงกดลงเพื่อต้องการจะแบบตีหัวไม้กดลงมา เพราะว่ากลัวว่ามันจะ top กลัวลูกจะไม่ลอยแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันได้หรือเปล่า มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นเราแก้ปัญหาด้วยปลายเหตุผมจะบอกวิธีที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้ว เราควรจะยืน set up หัวไม้ยังไง วิธีที่ถูกต้องในการที่เราจะยืน set up นะครับ อย่างแรกเลยคือลูกกอล์ฟจะอยู่ท่อน นิ้วโป้งเท้าซ้ายแบบนี้ สองคือเราจะทิ้ง balance น้ำหนักไม่เท่ากันแบบเมื่อกี้ที่ผมสาธิตวิธีที่ผิดอ่ะคือเราจะยืนน้ำหนัก 50-50 เท่ากัน อันนี้เราจะเปลี่ยนจาก 50-50 เป็น เอามาไว้เข่าขวา มาไว้ทางขวาของตัวเองนะ 60% แล้วก็ไว้ทางซ้าย 40 เราก็จะยืนเอียงดูเอียงทางขวาแบบนี้ มันจะทำให้ไม้ลงมากวาดลูกแล้วลูกมันจะลอยง่ายขึ้น อ่ะนี่ก็จะเป็นแบบแรกที่เราแบบพบเจอได้บ่อยในสนามไดเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกัน ปัญหาที่2ที่เราพบเจอบ่อยๆในสนามไดหรือเวลาไปออกรอบหรือเวลาที่พบไปเจอผู้ใหญ่เจออะไรอย่างเงี้ยตีกอล์ฟก็คือ ถ้าภาษากอล์ฟนะภาษากอล์ฟที่เข้าใจง่ายๆคือเขาจะพูดกันว่า ตีแล้วหน้าไว ถ้าเราจะพูดออกมาให้มันเป็นศัพท์กอล์ฟหน่อยก็คือ แกนลำตัวเราเวลาที่เราตีไปอ่ะมันควรจะยังถูกก้มไว้แบบนี้ ไม่ใช่ยกขึ้น ผลเสียที่ตามมาของการที่ตีแล้วตัวมัน ยืดขึ้นแบบนี้ก็คือเราตี top แน่นอนยังไงก็ top ถ้าไม่ top ก็คือตีไม่โดนลูกไปเลยอันนั้นเป็นสาเหตุที่ หลายคนชอบบอกว่าตีแล้วหน้าไวตีแล้วไม่โดนลูกเขาก็จะพูดกันแบบนั้น ทีนี้ ครูก็จะ พูดออกมาให้มันเป็นภาษากอล์ฟมากขึ้นนะครับเผื่อใครที่ดูแล้วจะได้เข้าใจว่ามันเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วการที่เราตีแล้วหน้าไวมันคือตีแล้วแกนลำตัวเรามันยืดขึ้นเร็วกว่าปกติคือเวลาที่เราตีลูกกอล์ฟอะเวลาเราตีหัวไม้นะหรือจะตีเหล็กตี driver อะไรก็แล้วแต่เวลาที่เรา downswing ลงมาแกนลำตัวเราอ่ะมันยังก้มอยู่แบบนี้ไม่ใช่ยืดขึ้น อ่ะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งแล้วถามว่าจะทำยังไงที่จะตีแล้วแกนลำตัวไม่ยืดหรือไม่หน้าไวนะครับ อันนี้เอาไปซ้อมได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่สนามไดร์จะมีวิธีให้ซ้อม2แบบ อย่างแรกเลยคือเอาไม้ตั้งขึ้นแบบนี้ อ่ะยืน set up จริงๆเหมือนเราจะตีจริงๆเลย ก็ทิ้งมือลง หมุนขึ้น backswing แล้วก็หมุนกลับ ให้แขนขวาไหล่ขวาตัวเองอ่ะผ่านหน้าหรือชี้ไปข้างหน้าก่อนแล้วตัวเราแกนลำตัวเราจะก้มอยู่ หรือจะเป็นแขนซ้ายก็ได้ทำได้ทั้งสองฝั่งเลยหมุนแขนซ้ายก็ได้ อันนี้เป็นวิธีแรกที่สามารถทำได้ที่บ้าน เพื่อให้กล้ามเนื้อมันจำในสิ่งที่เรา ทำถูกหรือทำใหม่ขึ้นมา เพื่อที่มันจะลืมของเก่าๆไป แล้วมันจะค่อยๆพัฒนาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วมาก มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอาจจะช้าหน่อยนะ แต่ก็ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้ กับอีกวิธีหนึ่งที่ ซ้อมได้ง่ายๆ เวลาไปสนามไดซ้อมได้ก็คือ พอเราหมุนขึ้น backswing เสร็จ จังหวะที่ downswing อ่ะหลายคนจะเป็นเหมือนกันคือรีบหันไปมองผลงาน โดยที่ไม่ได้โฟกัสถึงตรงนี้เพราะว่ากลัวว่าตรงนู้นมันจะทำออกมาไม่ดี สิ่งที่ ควรจะลองเอาไปใช้ดูหรือว่าลองไปปรับดูนะครับ เวลาที่เราขึ้น backswing พอจังหวะที่ downswing ออกมา impact ลูกถึงตรงเนี้ย ปล่อยให้ไหล่ขวาของตัวเองอ่ะหมุนผ่านหน้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยหันหน้าไปมองผลงาน จริงๆมันก็คือการรักษาแกนลำตัวไว้ แล้วก็ปล่อยให้ไหล่ขวาตัวเองอ่ะหมุนผ่านสายตาเราไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยหันไปมอง มันจะทำให้ตัวเรายืดช้าลง แล้วก็โอกาสที่จะตี top ก็น้อยลง มันจะคล้ายกับที่ครูให้ทำเมื่อกี้คือ ยืนตรงๆยืน set up แล้วจับไม้อันนี้ไว้ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนกลับแบบนี้มันจะใกล้เคียง มันเป็น ต้องใช้คำว่าเป็นการจับ feeling ที่ง่ายที่สุดโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับอะไรกับสวิงมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู โอเค แบบที่2ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่3กันว่ามันจะเป็นอะไร มาถึงแบบสุดท้ายคือแบบที่3ที่พบเจอบ่อยๆเอง คนทั่วไปที่ไปออกรอบหรืออยู่ในสนามใดที่คุณรู้จักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น point ที่ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควร เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจ ผิดว่าการตีหัวไม้อ่ะการตีfairway เนี่ย มันต้องลงลูกมายังไง หรือลงหัวไม้มายังไงจุดต่ำสุดของมันอยู่ตรงไหนโอเคผมก็จะเริ่มจากการอธิบายก่อนว่าfairway เนี่ยจุดต่ำสุดของมันอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงต้องเอาลูกกอล์ฟไว้ใน position ที่ผมจะบอกต่อจากนี้ คือจริงๆfairway มันคือ จุดที่ไม้ลงมาต่ำที่สุด แล้วก่อนที่มันจะกวาดขึ้นแบบ driver มันคือการเป็นจังหวะที่เสยขึ้นนิดนึงแต่คือfairway คือจังหวะที่ลงมาถึงพื้นพอดีจุดต่ำสุดพอดี แล้วก็เสยให้ไม้มันลอยขึ้น ทีนี้ปัญหาที่ผมพบเจอบ่อยๆยืนกันแล้วก็เอาลูกกอล์ฟไว้ตรงกลาง ค่อนข้างจะค่อนมาตรงกลางพอเขาคิดว่ามันคือจังหวะที่ ไม้ลงมากดลูก เหมือนเหล็กอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆถามว่ามันตีได้ไหมมันก็ตีได้แต่ว่า มันจะไม่ได้ระยะไกลเท่าที่มันควรจะเป็นไปอ่ะ อย่างเช่น บางทีพอเรายืนแล้ว ไม้มันลงมาชันเกินอย่างเงี้ยโอกาสที่ลูกจะติด fade ก็เยอะเพราะว่าองศาหน้าไม้fairway มันชันอยู่แล้วแล้วพอเราไปยืนให้มัน downswing มากดลูกแล้วมันชันกว่าเดิมอีกอะลูกมันก็จะกลายเป็นอาจจะตรงหรือติด fade ซึ่งสาเหตุที่ผมเจอบ่อยๆคือคนจะตี fade ตี slice เยอะพวกหัวไม้อย่างนี้นะจะตี slice เยอะมันทำให้ระยะมันสั้นลง อันนี้มันช่วยให้ตีระยะได้ดีขึ้นแต่ต้องฝึกซ้อมกันหน่อยเพราะว่าหัวไม้fairway มันถ้าไม่ซ้อมก็ไม่สามารถจะตีให้มันแม่นได้ นี้ เอาตำแหน่งคร่าวๆแล้วกันผมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันผิดนะแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ตัวผมเองยืน set up อยู่แล้วก็ถ้าใครอยากลองก็ไปลองปรับใช้กับตัวเองดูคือ เวลาที่ผมยืนน่ะ ตำแหน่งลูกกอล์ฟfairway ของผมจะค่อนมาทางปลายนิ้วโป้งเท้าซ้ายอ่ะเราจะยืนประมาณนี้เพื่อต้องการที่จะให้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดที่ไม้ลงมาถึงแล้วกวาดลูกขึ้นพอดีสมมติว่าแต่บางคนเขาก็แบบไว้ส้นเท้าบางคนก็ไว้ มากกว่าโค้งอีกเนี้ยอันนี้มัน ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าสวิงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีถูก 100% หรือผิด 100% แค่ มันเป็นวิธีของแต่ละคนพอเรายืนเสร็จก็เหมือนเดิมเหมือนช่วงหนึ่งคือทิ้งน้ำหนักตัวมาทางขวามาเข่าขวา 60% ไว้ฝั่งนี้ 40 อันนี้แค่ประมาณนะไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นแบบเป๊ะๆอะไรขนาดนี้ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็เหมือนช่วงที่2คือสวิงลงมาแล้วปล่อยให้ไหล่ขวาตัวเองผ่านหน้าไปก่อนแล้วค่อยหันไปมองมันจะทำให้ลูกตรงด้วยแล้วก็ไม่ top ด้วย อันนี้ก็จะอย่างที่เห็นลูกมันจะออกไปลอยมากกว่าถ้าสมมุตินี่พวกจะสาธิตวิธีที่ผิด ก็ไม่เชิงว่าผิดเป็น position ตำแหน่งลูกกอล์ฟที่ไม่ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่คือไว้ตรงกลางนะอันนี้คืออยู่ลูกกอล์ฟแบบเกือบจะกลางตัวแล้ว เนี่ยคือถ้าดูจากกล้องนู้นนะหลายคนจะเห็นเลยว่าลูกมันพุ่งลงแล้วที่สำคัญคือโฟกเล็งค่อนข้างจะเบียดรั้วมันกลายเป็นลูกออกขวาหมดเลยเนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมโฟกอยากให้หลายๆคนลองไปปรับ position ลูกกอล์ฟดูอาจจะทำให้ตีตรงขึ้น ก็เหมือนที่ผมบอกไปทุกคลิปที่ผมทำออกมามันไม่ได้มีถูก 100% ผิด 100% แต่ผมแค่คิดว่าการที่เราบอกอะไรไปอย่างเงี้ยอาจจะทำให้หลายๆคนตีกอล์ฟสนุกขึ้นเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่อยากพัฒนาตัวเองแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงผมก็คิดว่าที่บอกไปเทคนิค3เทคนิคนี้จะช่วยให้หลายๆคนตีfairway ได้ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาเกมกอล์ฟได้มากขึ้น อาจจะทำให้ตีสกอร์ต่ำลงถ้าใครต่ำลงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนตีหัวไม้ให้แม่นยำขึ้นวันนี้ก็เหมือนที่โฟกพูดไปเมื่อกี้ว่าที่โฟกสอนไปอ่ะมันไม่มีถูก 100% ไม่มีผิด 100% ถ้าใครชอบอยากลองเอาไปปรับก็ลองไปใช้ดูเหมือนที่บอกว่าถ้าใครตีดีขึ้นก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเราก็หวังว่าสิ่งที่โฟกทำไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ก็คลิปนี้จริงๆเราถ่ายวันที่6 ถึง 7 มกราแล้วนะแต่ว่าตอนแรกกะว่าจะลงตั้งแต่ ตอนแรกกะว่าจะถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่ช่วงวันที่ หลังๆแบบผ่านปีใหม่มาไม่กี่วันนะแต่ว่าสนามไม่เปิดแล้วก็หลายๆอย่างเจอโควิดเจออะไรเราก็เลยไม่ค่อยสะดวกที่จะไปถ่ายเท่าไหร่ก็นี้เพิ่งจะได้ถ่ายก็คลิปนี้น่าจะลงวันที่8น่าจะลงวันศุกร์เนี้ยวันที่8มกราก็อยากให้ทุกคนติดตามดูคลิปของเราด้วยนี่ผ่านปีใหม่มาแล้วเราลงก่อนหน้านี้เราลงคลิปตีเทนนิสไปก็ในท้ายคลิปไม่ได้พูดสวัสดีปีใหม่เท่าไหร่ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงใครที่ดูช่อง Profolk Channel แล้วกด Subscribe ก็ขอให้ตีกอล์ฟดีขึ้นทุกคนนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆตอนนี้ก็กำลังจะ600 Subscribe แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแล้วก็คอยแชร์คลิปในช่องเราให้ด้วยก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป